สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางนะครับในช่องช่างโจ๊ก ลำปางนะครับตอนนี้เพื่อนๆยังอยู่ในซีรี่ย์งานเชื่อมอยู่นะครับผมก็เดินทางมาถึงใน อี พี ที่สามแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งและ อี พี ที่สองนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเริ่มเชื่อมเป็นกันบ้างแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะทำชิ้นงานที่วางอยู่ตรงหน้านี้นั่นเอง โอเคครับผมในขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆทำการตัดเหล็กก่อนนะครับผมเหล็กที่เราใช้ก็จะเป็นเหล็กกล่องนิ้วสองคูณนิ้วสองนะครับผมความหนาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับโดยเราจะตัดเหล็กนะครับอยู่สองขนาดด้วยกันนะครับก็คือขนาดสั้นกับขนาดยาวนะครับชิ้นงานนี้นะครับขนาดยาวผมให้อยู่ที่สี่สิบหกเซนนะครับแล้วก็ตัวสั้นนะครับผมให้ขนาดอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับมันจะมีอยู่สิบแปดตัวด้วยกันนะครับก็เป็นตัวสั้นหกตัวแล้วก็เป็นตัวยาวนะครับสิบสองตัวนะครับแล้วก็เอามาประกอบเข้าด้วยกันนะครับผมชิ้นส่วนทุกชิ้นนะครับให้เพื่อนๆตัดเข้ามุมฉากตัดสี่สิบห้านะครับเพื่อเอาไปเข้ามุมฉากนะครับทั้งสองหัวเลยนะครับถ้าเป็นตัวยาวแบบนี้นะครับ หัวมุมฉากมันจะตรงกันนะครับผมก็คือเหลี่ยมเหล็กจะด้านเดียวกันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสั้นนะครับตัวสี่สิบเซนนะครับ มันจะอยู่คนละด้านของเหลี่ยมเหล็กนะครับตรงนี้มันจะงงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องหันไป ด้านใครด้านมันนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดนะครับจะต้องดูให้ดีนะครับสำหรับตัวสั้นนะครับผมเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เรายังอยู่กับตู้เชื่อม Yawata Super Well เอส สองร้อย นะครับแล้วก็ลวดเชื่อม Yawata เอส สิบสาม ขนาด สองจุดหก มิลนะครับผมขนาดความหนาเหล็กอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับเดี๋ยวผมจะปรับไฟไปประมาณสักห้าสิบก็พอแล้วนะครับผม เพราะว่าตู้นี้ไฟค่อนข้างแรงอยู่นะครับเหล็กที่ตัดไว้นะครับก็ให้แยกเป็นชุดๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งด้านบนก่อนนะครับเราก็จะใช้ตัวแม่เหล็กจับฉากนะครับเป็นตัวช่วยนะครับผม ให้เพื่อนๆทำการแต้มแบบนี้ก่อนนะครับผมโดยยังไม่ต้องเชื่อมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการดัดตัดทรงให้มันได้ก่อนนะครับ ก็เล็งดูนะครับผมว่ามันได้กันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้เราต้องดัดนะครับทั้งสี่ด้านเลย ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการล็อกนะครับผมด้วยการหาเศษเหล็กนะครับ มาเชื่อมล็อกไว้นะครับก่อนที่เราจะเชื่อม อ่าจริงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เสียทรงนะครับเวลาที่เราเชื่อมไปแล้ว แต้มไว้นิดเดียวแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเราก็เอาออกนะครับเวลาเราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ให้เพื่อนๆทำการเดินแนวเชื่อมได้เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับชิ้นนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะต่อชิ้นต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการเจียก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นถ้าเราประกอบหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจียลำบากนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ได้ชิ้นส่วน หนึ่งชิ้นแล้วนะครับหนึ่งด้านอันนี้คือด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องต่อตัวเชื่อมนะครับตัวนี้ตัวยาวสองตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัวสั้นตัวสั้นนะครับผม จะเห็นว่าหน้ากากที่ผมใส่นะครับค่อนข้างที่จะทำงานสะดวกมากๆนะครับเพราะว่าตัวกระจกนะครับตัวเฟสหน้ากากนะครับเป็นสายเขียวทั้งหมดนะครับมันจะมองเห็นชิ้นงานได้ทั่วนะครับบริเวณเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบองศามันสามารถเห็นได้หมดเลยนะครับไม่อึดอัดแล้วก็ใส่แว่นสายตาแล้วก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับแตกต่างจากหน้ากากตัดแสงทั่วไปนะครับที่มันมองเห็นเฉพาะเลนส์นะครับแบบนั้นมันจะค่อนข้างที่จะอึดอัดนะครับก็ถ้าสนใจหน้ากากตัวนี้นะครับสามารถที่จะซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งนี้ไว้เลยนะครับก็คือเป็นสินค้าของผมเองนะครับผมช่วยกันอุดหนุนนะครับเพื่อที่เป็นต้นทุนในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ให้เพื่อนๆพยายามเช็คนิดนึงนะครับระหว่างที่ทำตรงไหนที่มันเบี้ยวหรือว่ามันไม่ได้ฉากให้เรารีบดัดเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าประกอบเยอะเดี๋ยวมันจะดัดยากนะครับ ที่ผมไม่ได้ดามนะครับผมเพราะว่าผมชำนาญแล้วนะครับผมก็ อาศัยไปดัดเอานิดเดียวนะครับผมตอนที่เราทำไปเราก็จะดัดเอานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเริ่มใหม่นะครับแนะนำนะครับให้ดามทุกคนนะครับผม ต่อไปเป็นชิ้นส่วนสี่สิบเซนนะครับผมก็ ฉากตรงนี้นะครับส่วนอีกหัวหนึ่งต้องหันมาทางผมนะครับหันมาทางนี้นะครับเพื่อที่จะต่อมาแนวนี้นะครับ โอเคผมเหลืออีกชิ้นส่วนเดียวครับคือชิ้นส่วนตัวจบตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับงานตัวนี้ทำการเจียแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบว่าประมาณว่า อ่าเท่ๆเก๋ๆนิดนึงนะครับผมมันก็จะวนไปไม่รู้จบนะครับอ่าสำหรับชิ้นนี้นะครับที่ผมเลือกมานะครับผมก็ เพราะว่ามันมี จุดต่อเยอะเป็นพิเศษนะครับก็เชื่อมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกชิ้นงานอื่นได้นะครับผมสำหรับงานตัวนี้นะครับถ้าใครจะทำนะครับอย่างที่บอกนะครับผม มีชิ้นส่วนสั้นกับชิ้นส่วนยาวนะครับเพื่อนๆจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ตัวนี้นะครับชิ้นส่วนยาวอยู่ที่สี่สิบหกชิ้นส่วนสั้นอยู่ที่สี่สิบนะครับผมมันจะมีทั้งหมดสิบแปดชิ้นด้วยกันชิ้นส่วนสั้นมีอยู่หกชิ้นนะครับชิ้นส่วนยาวมีอยู่สิบสองชิ้นนะครับแล้วก็ทำการตัดสี่สิบห้านะครับทั้งสองหัวนะครับสองมุมเลยนะครับผมตัวยาวนะครับจะตัดเฉียง ฝั่งเดียวกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวสั้นจะตัดเฉียงคนละฝั่งกันนะครับเพื่อที่จะให้มันเลี้ยวนะครับผมก็ต้องต้องดูนะครับว่ามันเลี้ยวไปทางไหนก็ต้องดูให้ดีนะครับสำหรับตัวสั้นมันจะตัดผิดได้นะครับผมวิธีทำให้ง่ายนะครับผมให้เพื่อนๆขึ้นแต่ละด้านเลยนะครับด้านนี้หนึ่งชิ้นด้านนี้หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับแล้วเอาแต่ละด้านมาประกอบเข้ากันนะครับอย่างที่ผมทำนี่ก็คือผมประกอบทีละชิ้นเลยนะครับตั้งทีละเสาละเสาละเสาต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็มันจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวชิ้นงานเนี่ยมันไม่มีหลักนะครับก็สามารถที่จะตัดกระจกแล้วก็เอาวางไว้บนนี้ได้นะครับผมก็เอาใจการวางหรือเป็นโต๊ะกาแฟโต๊ะอะไรตามร้านกาแฟได้นะครับเพราะว่าดีไซน์มัน ดีไซน์มันจะวนอยู่เงี้ยไม่รู้จบนะครับผมตั้งตามร้านกาแฟตามคาเฟ่ตามแกลเลอรี่นี่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมแถมให้อีกหนึ่ง อี พี แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวจะเป็น อี พี ของการทำสีนะครับต่อเลยเป็น อี พี ที่สี่นะครับเดี๋ยวทำสีตัวนี้เลยนะครับผมแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการที่จะสั่งหน้ากากตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปที่เพจช่างโจ๊กลำปางนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับหน้ากากตัวนี้นะครับสามารถที่จะหัดเชื่อมได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่เห็นผมทำงานนะครับมันเห็นค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมไม่อึดอัดไม่แคบนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันต่อไปใน อี พี ที่สี่นะครับผมเป็น อี พี แถมพิเศษนะครับในการทำสีสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมช่างโจ๊กลำปางครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขออภัยด้วยเสียงไม่มีเลยครับ ถ่ายหลายคลิปนะครับช่องอื่นด้วย นะครับมีหลายคลิปแล้วก็มีรีวิวสินค้ามีหลายอย่าง ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างโจ๊ก ลำปางแล้วก็เพจช่างโจ๊ก ลำปางด้วยนะครับ